ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะ ใครที่จะเข้าไปในเมืองแถวๆแยกราชประสงค์
ครับ อา
วางแผนการเดินทางกันสักหน่อยนะคะเพราะว่าเขามีการนัดรวมตัวทำกิจกรรมทางการเมืองกันเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งทางพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าได้ติดตามสถานการณ์แล้วก็เห็นข้อมูลนะคะว่ามีการเชิญชวนร่วมกิจกรรมแสดงออกทางการเมืองบริเวณแยกราชประสงค์นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีการกำชับไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลความปลอดภัยจัดเส้นทางจราจรแล้วก็เร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบเพื่อไม่ให้กระทบต่อผู้เดินทางนะคะ เพราะว่าบริเวณดังกล่าวเป็นย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองที่สำคัญ แล้วก็แหมวันนี้พรุ่งนี้หลายๆคนหยุดด้วยใช่ไหมคะวันนี้เขาก็อาจจะไปแบบทานข้าวไปช้อปปิ้งอานะคะ
ใช่ครับอืม ชอปปิงอะไรอย่างงี้แล้วอ้อ
สำหรับการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยนายกรัฐมนตรีย้ำนะคะว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน แต่ก็ขอให้ทุกคนเคารพกฎหมาย แล้วก็เคารพสิทธิของผู้อื่น ยึดประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญค่ะ ช่วยกันดูแลสถานการณ์บ้านเมืองไม่ให้กลับไปวุ่นวายเพราะอาจทำให้การเดินหน้าของประเทศต้องหยุดชะงัก แล้วก็อาจจะส่งผลต่อชาวต่างชาติที่เขากำลังจะตัดสินใจเดินทางมาประเทศไทยด้วยค่ะ
อีกหนึ่ง